ข้อความจาก Higher Self ถึงคุณวันนี้ค่ะ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะคะ ไม่มีใครรู้ใจเราเท่าตัวเราเอง หรือรู้จักเราเท่าการพิเคราะห์พินิจพิจารณาตัวเราเอง ขออนุญาต guideline ใบที่หนึ่งคือไพ่ The Fool ค่ะ ว้าว Higher Self ของคุณเป็น Higher Self ที่น่ารักนะ เป็นจิตเดิมแท้ที่มี Free Will มีอิสรภาพในความคิดการตัดสินใจ เป็นจิตที่มาเพื่อเดินทางค่ะ เป็นหนูน้อยมหัศจรรย์ที่มาเพื่อเดินทางในภพชาตินี้ เป็นหนูน้อยมหัศจรรย์ที่กล้าคิดกล้าเลือกกล้าเรียนรู้กล้าเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายมี purpose มีความยึดมั่นถือมั่นอะไร Higher Self ของคุณ no Higher Self ของคุณเป็นอิสระและเป็นเด็กนะคะ มีอีโก้น้อยมาก มีความยึดมั่นถือมั่น มีการอยากเอาชนะน้อยมาก แต่เป็นคนที่ชอบท้าทาย มีความคล่องแคล่วว่องไว มีความอ่อนไว มีความเป็นเด็ก มี energy ของความรักตัวเอง ของความรักสนุก ของความสดใสร่าเริง แล้วก็ของความแบบน่าเอ็นดูอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าตัวตนภายนอกของคุณเคร่งขรึมเครียดวิตกกังวลสงสัยคุณกำลังขัดแย้งกับ Higher Self ตัวเองอยู่นะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ยังมีความเป็นเด็กอยู่ ยังรู้สึกว่า เฮ้ย อายุฉันหยุดอยู่ตรงนั้นนะ ฉันยังรู้สึกว่าโลกใบนี้ทุกอย่างก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันมีแค่นั้นแหละ ไอ้สิ่งที่เรากังวลอยู่เนี่ยมันก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่เรามาเล่น เดี๋ยวมันก็จะจบไป สุดท้ายมันก็มีเกมใหม่ๆเข้ามา อ่า ทุกข์วางใจเดี๋ยวมันก็แก้ได้นะคะ โอ้ เป็นหนี้เป็นสินร้อยล้านพันล้าน ก็มากลับมาสนุกกับตัวเอง เอ้า เดี๋ยวมันก็จัดการได้ โอ้ เครียดวิตกกังวล เป็นซึมเศร้าเหงาซวงใดๆทั้งสิ้น กลับมาอยู่กับเด็ก กลับมาอยู่กับสัตว์เลี้ยง เอ้ย ชีวิตมันมีความสุขง่ายขึ้น หรืออิสระมาก คนในบ้าน คนในครอบครัว คนในสังคม เขาใช้ชีวิตกันด้วยแพทเทิร์น อย่างนั้นอย่างนั้น แต่เราแตกต่าง เราเคารพการแตกต่างของเรา เรารู้ว่าเราไม่ได้เหมือนใคร แต่เราไม่ตัดสินตัวเอง ไม่ตัดสินผู้คน เราเรียนรู้ของเราตลอดเวลา เรากล้าเสี่ยง เรากล้าเลือกความฝัน เรากล้าเลือกเป้าหมายของคุณ คุณกำลังทำงานสอดคล้องอยู่กับ Higher Self ตัวเอง เพราะ Higher Self คุณเป็น The Fool The Fool คือเด็กโง่ค่ะ เด็กโง่นัยยะคืออะไรคะ คือรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรแล้วยอมรับ แล้วรู้จากการที่ทดลองทำ รู้จากการที่ไม่ตัดสินไปก่อน รู้จากการที่ไม่ได้ฟังคนอื่นมาอย่างเดียว แต่ไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองมาพิจารณา ลองทำ ลองทำในรูปแบบของตัวเอง สื่อสารทดลองเรียนรู้ ไม่ได้กลัวความผิดพลาด ไม่ได้กลัวคนอื่นว่าจะมองอย่างไรนะคะ แต่มองตัวเองว่าเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ พอมันสุดแล้วมันก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อิสระแล้วเบาสบาย นี่คือ Higher Self ของคุณสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูข้อความที่เขาส่งมาหาคุณค่ะ ข้อความจาก Higher Self ถึงคุณค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ ใบที่หนึ่งคืออัศวินถือดาบค่ะ อุ้ย ใบที่สองคือสี่ดาบ และใบที่สามคือเจ็ดเหรียญค่ะ คุณดูสภาวะนะ คุณดูสภาวะ เร่งรีบใช่ไหม รวดเร็วใช่ไหม คล่องแคล่วว่องไว มุทะลุดุดันใช่ไหม ชิล slow life วางใจ ปล่อยวาง โฟกัส พิจารณา ทบทวน ไตร่ตรอง สารวันนี้ที่แม่หมอสัมผัสถึงอะค่ะ มันถอดรหัสมาจากคำว่าฉันรักไมเคิล แม่หมอไมเคิลคือใคร ไม่ ไมเคิลอะมีพยางค์ทั้งหมดเจ็ดตัว เจ็ดตัวคืออะไร จิตวิญญาณ แปลว่า เขาส่งสัญญาณมาบอกว่าเขารับรู้ว่าคุณรักเขานะคะ จิตวิญญาณของคุณอะ เขารับรู้ว่าทุกอย่างที่คุณทำอะ คุณพยายามเชื่อมโยงกับเขาอยู่ คุณพยายามตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่ปรารถนา ทำในสิ่งที่คิดอยู่ ทำในสิ่งที่รู้ รู้สึกว่าใช่ คุณพยายามปรับสมดุลว่า โอ้ ถ้ามันเร็วเกินไป ถ้ามันรีบไป คุณพยายามทำอะไรคะ กลับมา slow down ลง กลับมาพัก กลับมาทบทวนตัวเองมากขึ้น ข้อดีนะคะ ที่ยอดเยี่ยมเลขเจ็ดมาแล้ว เลขเจ็ดนี่คือเลขปาฏิหาริย์เลยนะ เลขปาฏิหาริย์คือชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะ แปลว่าอะไรคะ เมื่อเธอเดือดเนื้อร้อนใจ รีบร้อนมากมาย แล้วกลับมาทบทวนและรู้เท่าทันได้ เธอมีพลังของการโฟกัสกับปัจจุบัน เขาส่งมาบอกคุณว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เคยลงทุน ลงแรง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคที่คลี่คลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆที่เธอทำไว้ ทุกอย่างกำลังจะตอบแทนเธอ สิ่งที่เธอเคยปลูกฝัง ทุกอย่างที่เคยเคยผ่านมา ทั้งกราฟชีวิตที่มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ <laughs> อ่า เดี๋ยวต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เดี๋ยวมีปัญหาเข้ามา เดี๋ยวปล่อย slow life เดี๋ยวปล่อยวางใจได้ สุดท้ายมันจะนำพาคุณไปสู่สติสมาธิปัญญา นำคุณไปสู่การไต่ตรองตกผลึกที่จะใช้ชีวิตหลังจากนี้ด้วยสติปัญญาและหัวใจ แล้วมีความไม่ประมาทในการใช้ชีวิต มีความสังเกตการณ์ เป็นผู้สังเกตการณ์ เป็นคนที่รู้ว่าจะต้องลงทุนกับอะไร อยู่กับเวลาปัจจุบันแบบมีคุณค่า อดทนใจเย็นรอคอยแบบชิลๆ เพราะทุกอย่างที่เธอทำไว้ I love Michael จำคำนี้ไว้นะ เวลา I love Michael ใครเขาถามบอกว่า ก็มันมีเจ็ดตัว แปลว่าไอ้การชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนของฉันน่ะ มันคือชีวิตของฉันไง มันคือการเคารพเส้นทางชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเจอวิบากกรรมหรือเจอเรื่องดี เพราะการเคารพชีวิตของตัวเองและเส้นทางของตัวเองแบบนั้น คุณคุณจึงสะสมผลผลิตแห่งจิตวิญญาณของคุณไว้ แล้วเจ็ดเหรียญมาบอกว่ามันใกล้ถึงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ถ้ารอว่าเมื่อไหร่จะ union กับ twin flame soulmate นะ เมื่อไรเงินทรัพย์สินเราจะมานะ ไม่ต้องรอนะ อยู่กับปัจจุบัน เดี๋ยวมาเองค่ะ เจ็ดเหรียญเนี่ยไม่นานเกินรอ มันมีคำว่าคุ้มค่าที่จะรอคอย ฟังไว้นะ I love Michael ฉันรักหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดคือตามโหราศาสตร์ศัตรูการเดินทางคู่นะคะ partner หุ้นส่วนหรือแม้แต่ตัวเราเองที่ย้อนแย้งในตัวเองอะรักมันทุกอย่างเลย แปลว่าถ้าคุณยอมรับเลขเจ็ดได้คุณรักได้ทุกอย่าง ดาวมีเจ็ดดวงวันมีเจ็ดวัน เลขเจ็ดคือเลขของความมหัศจรรย์นะ มันเป็นเลขของความท้าทาย ถ้าเราไม่มีความท้าทาย เราไม่มีเป้าประสงค์ในการเดินทางเราจะไม่มาเกิดแล้วค่ะ รักเส้นทางเคารพเส้นทางแล้วเธอจะได้ทุกอย่างของเธอคำว่าได้แปลว่าอะไร อิสระไง ได้ก็ไม่ยึด ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะอยู่กับปัจจุบันมันเปลี่ยนแผนได้เสมอ นึกภาพออกปะถ้าคุณไม่ยึด มั่นถือมั่น คุณเปลี่ยนแผนการได้เสมอ และถ้าคุณไม่ยึดมั่นถือมั่นแปลว่าคุณไม่ได้ต้องรอเวลา เวลาทางโลกไม่ได้มีผลกับคุณ เมื่อไรคุณสุขสงบใจ คุณได้ความสุขสงบใจ แต่ผลผลิตที่จับต้องได้มันจะค่อยๆเกิดขึ้น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากจิตค่ะ คุณกำลังสะสมพลังงานหรือผลผลิตทางจิตวิญญาณของคุณ ด้วยความนิ่งสงบ อยู่นิ่งๆเงียบๆ แล้วทุกอย่างจะปะทุขึ้นมาให้คุณเห็นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจริงหรือไม่จริง มา ถ้าสิ่งที่แม่หมอสื่อสารพูดออกไปมันจริงค่ะ ขอหนึ่งใบค่ะ จริงปะ ราชินีถือถ้วย ถูกต้อง คุณมาเพื่อเป็นที่รัก คุณมาเพราะคุณห่วงผู้คน คุณรักผู้คนของคุณ คุณเลยมา เพราะนั้นคุณจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกรักเหมือนกัน และรับความรักแล้วคุณมาเพื่อเยียวยา มาเพื่อบุญมาสะสมบุญบารมี คุณเป็นคนที่ใจบุญ มีความสุข มีความเมตตา empathy ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแม่หมอคิดว่าคุณ empathy ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในยะ empathy empathy จะไม่ถูกทำร้ายด้วย narcissist หรือคนที่เห็นแก่ตัว เพราะ empathy unconditional love รักแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ตัดสินว่าใครเป็นใคร ไม่ตัดสินว่าคนนี้เลว ไม่เลว ดีไม่ดี รักทุกสรรพสิ่งเท่าเทียมกัน และวางทุกสรรพสิ่งไว้เท่าเทียมกัน โดยไม่มากระทบจิตวิญญาณเดิมแท้ของตัวเอง คุณมีพระแม่คงคา คุณมีสายน้ำคอย support คุณมีผืนดินคอย support คุณมีอากาศคอย support คุณมีความรักความเมตตาคอย support คุณ backup คุณใหญ่มากนะคะ backup คุณคุณคือคุณแม่ คนให้กำเนิดอะ คุณคือต้นกำเนิดพลังงานบวกอันยอดเยี่ยม คุณจะกลัวอะไรอีกล่ะ คุณจะกังวลอะไร กลับไปอยู่กับลมหายใจ กลับไปรักตัวเองค่ะ กลับไป self-care self-love ตัวเองแล้วคุณจะได้ทุกอย่าง คำว่าได้ทุกอย่างคือ คุณจะไม่ต้องห่วงใครมาก ไม่ต้องกังวลใครมาก มันจะแค่ส่งความรัก ความเมตตา ความซาบซึ้งใจ จำแม่หมอพูดไว้นะ I love Michael เป็นรหัสที่ไม่ต้องให้ใครรู้กับเรา จำไว้ว่าไมเคิลมีเจ็ดตัว ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน สิ่งใดที่เกิดขึ้นพาคุณไปจุดที่ยอดเยี่ยม พลังงานไพ่ของราชินีถือถ้วยเนี่ย เปรียบคล้ายๆกับพระโพธิสัตว์นะคะ คือคนที่ช่วยมนุษย์ คือคนที่มีความเมตตามหากรุณาอันยิ่งใหญ่ ไม่ได้แบบเราจะเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่คุณมีพลังงานนี้ในตัวคุณเองแน่นอน เมื่อไรที่คุณวางใจแบบนั้น คุณจะมั่งคั่งเหลือเฟือและมีความสุข คุณไม่ได้ห่วงคนเพราะว่ารู้สึกว่าฉันต้องทำให้คนอื่นดี แต่คุณมาเพราะความรักและความเมตตาต่างหาก นั่นคือการที่คุณมาอยู่ณ lifetime นี้